มีใครรู้สึกว่าช่วงนี้ค่าไฟแพงไหมครับ ผมว่าการติดโซลาร์เซลล์อ่ะช่วยทุกคนได้นะ ทีนี้ทุกคนอาจจะคุ้นเคยว่าโอ้โหซื้อโซลาร์เซลล์กลัวติดดอย เพราะว่าเมื่อก่อนราคาแผงมันแพงมากใช่ไหมครับ แต่ทีนี้พอพี่จีนเขาผลิตได้แล้วแบบของกระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว supply กระจุยนะครับ ราคาของมันก็เลยหั่นกันนะครับ แต่ทีเนี้ยในช่วงประมาณกลางปี 67 ปีที่ผ่านมานะครับ รัฐบาลจีนเนี่ยได้มีการออกกฎนะครับว่าอย่าแข่งกันขนาดนั้นเดี๋ยวตายหมู่อุตสาหกรรมนะครับประมาณนี้เลยดังนั้น มันก็เลยเกิดการควบคุมปริมาณการผลิตครับมันทำให้แผงโซลาร์ตอนนี้เนี่ยไม่ได้ออกมาปริมาณมากมายเหมือนกับช่วงในอดีตแล้วดังนั้นเราอาจจะไม่ได้เห็นราคาที่มันแบบหั่นกันแบบ 30-40% กันแบบเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับดังนั้นผมว่าช่วงนี้ถ้าใครจะเข้าเนี่ยโอกาสดอยเนี่ยน่าจะผมว่าต่ำกว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมาแล้วกันนะครับแล้วสำหรับผมการติดโซล่ามันเป็นการลงทุนที่ชัดเจนผลตอบแทนชัดเจนความเสี่ยงต่ำนะครับเพราะว่าการลงทุนเพื่อลดค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่ดีและความเสี่ยงค่อนข้างต่ำโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วอย่างหลายๆธุรกิจที่มีการลงทุนระบบการผลิตต่างๆเนี่ยเพื่อให้ต้นทุนมันต่ำลงนะครับเขาลดต้นทุนได้และของผลิตได้เท่าเดิมเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันจะคืนทุนเร็วมากแล้วความเสี่ยงมันต่ำจริงๆครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่าโซลาร์เซลล์เป็นยังไงใครเหมาะไม่เหมาะไปติดตามที่บ้านแดงได้นะครับผมวิเคราะห์ไปเต็มเหนียวเลยครับ